เข้าสู่กิจกรรมการแถลงข่าวการเปิดโครงการ Moral Hackathon สองพันยี่สิบสาม นะครับ
พลังบวกของประเทศฮะ
ครับ
ความหมายวัดได้ยังไง เราทำให้มันกลายไปเป็นดัชนีชี้วัดขึ้นมา เราเรียกงานอันนี้ว่าทุนชีวิต
เมื่อผมเสพติดความดีปุ๊บผมอาจจะกดความไม่ดีลงไปเลยก็ได้ แล้วผมก็ทำแต่ความดี
แล้วผมอะครับอยากให้น้องๆเนี่ยเอาไอเดียดีๆ มาสร้าง Impact เพื่อให้เปลี่ยนแปลงสังคมได้จริงเพราะว่าคนที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมได้จริงครับเริ่มจากเด็กยุคใหม่นี่แหละ